สวัสดีครับอธิวัฒน์กระถางปูนวันนี้ก็จะพามา เปลี่ยนพื้น จาก ไม้เทียมเป็นพื้น วีว่าบอร์ด ก็มาดูสาเหตุในการเปลี่ยนพื้นครั้งนี้ แล้วก็การเปลี่ยนพื้นเจ้าของบ้านพื้นเดิมเขาไม่เอา ลักษณะมันแตกง่ายแล้วก็เดิน ยุบยับ ทำให้เจ้าของบ้านไม่มั่นใจในตัวพื้น แล้วก็มาดูโครงสร้างว่า สาเหตุ เกิดจาก การปูเหล็กห่างหรือวางเหล็กห่างไป สำหรับความกว้างของเหล็กก็อยู่ที่60เซน ถ้าเป็นไม้เทียมลักษณะนี้เราก็จะใช้อยู่ที่40เซน เนื่องจาก ไม้เจอน้ำแล้วเจอความชื้น ทำให้หักได้ง่าย เจ้าของบ้านก็เลย ให้ทุบทิ้ง ไม่กลับ นำมาใช้อีก สำหรับครั้งนี้ก็รื้อหมดทุกอย่างก็จะมีการเสริมเหล็กให้ สำหรับแผ่นวีว่าบอร์ด พร้อมกับทำการขัดสนิม เนื่องจาก ตัวเหล็กข้างล่างเป็นสนิมเยอะแล้วก็จะขัดทาสีให้ใหม่ เพื่อที่จะ ได้ใช้ ยาวนานมากขึ้น ในการทำครั้งนี้ก็จะใช้เวลา1วัน ในการ รื้อแล้วก็ปูแผ่นวีว่าบอร์ด พร้อมกับการซ่อมแซมในส่วนต่างๆ ที่เกิด ความเสียหายจาก พื้นดินทรุดตัว หรือตัวบ้านตัวที่ต่อเติมทรุดตัว เนื่องจากเป็นหมู่บ้าน เขาก็จะตีเข็มเฉพาะตัวบ้านส่วนต่อเติมด้านหลังหรือด้านหน้าเขาก็จะไม่มีการตีเข็มให้ สำหรับแผ่นวีว่าบอร์ดที่ผมนำมาปูวันนี้ก็จะใช้แผ่นวีว่าบอร์ดที่มีความหนาอยู่ที่ 20 มิล และเหล็กที่ ได้ซื้อมาก็จะ เป็นคนละขนาด ก็เลยไม่สามารถที่จะปูให้ทีแบบ ของเดิมได้ก็จะตัดเป็นท่อนนำมาเสริม ในส่วนที่ เป็นรอยเชื่อมต่อของแผ่น เพื่อที่จะรับ น้ำหนัก ให้มีความแข็งแรง ไม่ให้แผ่นยุบตัว หรือ เกิดมีน้ำหนักมาวางแล้วก็จะ ทำให้ แอ่นหรือแตกเสียหายได้ง่ายเราก็จึงจำเป็นต้องตัดเหล็กเสริม ในช่วงรอยต่อทุกตัว เนื่องจากป้องกันปัญหาที่จะเกิดขึ้นตามหลัง สำหรับการทำครั้งนี้ก็จะมีความกว้างอยู่ที่3เมตร90และมีความยาวอยู่ที่4เมตร ผมจะใช้แผ่นวีว่าบอร์ดก็อยู่ที่7แผ่นก็จะมีเศษเหลือเล็กน้อย เหล็กเราก็จะซื้อมาเสริมอีก3เส้นเป็นเหล็กกล่องนิ้วคูณ3ก็รวมแล้วก็เบ็ดเสร็จทั้งอุปกรณ์ทั้งสีลวดเชื่อม น็อตสกรูที่ทำการยึด ก็ตกอยู่ที่เกือบ 9,000 บาท ในการทำเนื่องจาก เดินทางมาระยะไกลเราก็ต้องรีบเร่งให้เสร็จภายใน1วัน ความละเอียดเราก็พยายามเน้นให้ได้มากที่สุด เพราะจะได้ไม่ต้องเสียเวลามาแก้งานการ ถ่ายทำ บางจุดก็อาจจะ ไม่ละเอียด เนื่องจากต้องดูแล คนงานที่จะต้องทำให้มีความละเอียดและความเรียบร้อยในการยิง สกรูก็มีความห่างอยู่ที่ประมาณ30เซน แต่ละจุด ก็ยิงให้ครบตามจำนวน เส้นเหล็ก ที่ได้พาดผ่าน สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็เป็นแค่ตัวอย่างที่ อยากให้ ท่านได้รับชมเพื่อ การตัดสินใจในการซื้ออุปกรณ์ที่มีราคาถูก หรือการจ้างช่างที่มีราคาถูก หรือบางท่านอาจจะทำเอง เพื่อเป็นแนวทางให้สำหรับท่านหลายๆคน ที่อยากจะทำแล้วก็ต่อเติมบ้านตัวเอง พร้อมกับสรรหาอุปกรณ์วัสดุที่มีราคาถูกมาทำสำหรับคลิปวิดีโอนี้ถ้ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานในครั้งต่อๆไป และส่วนตัวกระถางก็ยังไม่มีเวลาเนื่องจากงานบ้านเข้าเยอะ การทำกระถางก็ยังไม่ได้ มีตัวอัปเดตขึ้นมาใหม่ สำหรับวันนี้ก็ถือว่าเสร็จสิ้น ก็ตกเย็น ก็ถือว่าเสร็จสิ้นพร้อมกับความพอใจเจ้าของบ้านในการทำให้ สำหรับราคา ก็คิดแค่ ค่าแรง คนงานแล้วก็ค่าเติมน้ำมันเนื่องจากเจ้าของบ้านเลี้ยงเต็มที่เมื่อเสร็จงาน แล้วก็เป็น พี่ที่ทำงานร่วมกัน ที่โรงงาน ก็เลยต่างช่วยเหลือกันไป ในการเจาะรูผมก็จะใช้ตัวเจาะ รูระบายตัวซิงค์ก็จะใช้ในส่วน ของไอตัวเจาะลูกบิดนำมาเจาะให้ ก็สามารถที่จะเจาะได้เหมือนกัน สำหรับการเจาะรูระบายก็จะเป็นความต้องการของเจ้าของบ้านเพื่อที่จะให้น้ำลงสู่ข้างล่างโดยไม่ได้ต่อท่อ PVC มารับ และการทดสอบในการเดินพื้น ก็มีความแข็งแรงดี สำหรับช่วงรอยต่อที่ ติดกับผนังปูน ทางเจ้าของบ้านก็จะมาเก็บรายละเอียดอีกทีหนึ่งเนื่องจากจะใช้ซิลิโคนหรือ จะใช้ ปูนซีเมนต์ยาแนว ก็สามารถที่จะทำได้ ตัวไหนห่างเราก็สามารถที่จะตัดโฟมลงไปรองแล้วก็ฉาบปูน เข้าไปอุด หรือใช้ซิลิโคนอุด เพราะว่าเนื่องจากผนัง บ้านในการฉาบไม่ได้ฉาก หรือไม่ได้จับสามเหลี่ยม ทำให้ มีรอยเว้า สำหรับตัวแผ่นกับผนังเล็กน้อย สำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณครับ